สวัสดีครับ ผ่านไปเพียงสัปดาห์เดียว Apple ก็ส่ง iOS 14.3 Beta 2 ตามออกมาอย่างรวดเร็ว เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆที่พบในการทำงานครับ แต่ไม่มีคุณสมบัติอะไรใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ ความเร็วและแบตเตอรี่บน iPhone X จะต่างจากเดิมแค่ไหน จะดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14.3 Beta 2 ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงนิดเดียวครับ แต่ความเร็ว Multi Core ลดลงพอประมาณครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก จากก่อนหน้านี้ที่เพิ่มขึ้นพอประมาณ ตอนนี้ลดลงเล็กน้อย ความเร็วลดลงทั้ง CPU และ GPU เลยครับ ความเร็วลดลงแบบนี้ แบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปทดสอบกันครับ สำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะหน้าจอของ iPhone X ใช้จอแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ 1 ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ 50% ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS 14.3 Beta 2 ทำเอามึนหนักกว่าเดิมครับ เพราะสูบแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นไปอีก เป็น 12% เหลือ 88% จากเดิมที่ Beta 1 สูบเยอะแล้วที่ 11% เหลือ 89% เวอร์ชันใหม่สูบเพิ่มขึ้นไปอีกครับ ในขณะที่ iOS 14.2 ตัวเต็ม สูบไปเพียง 9% เหลือ 91% การอัปเดตเป็น iOS 14.3 Beta 2 บน iPhone X นี้ ไม่เพียงความเร็วจะลดลง แต่แบตเตอรี่ยังไม่โอเคสุดๆครับ แนะนำว่าเพื่อนๆที่ใช้ iPhone X ยังไม่ควรอัปเดตครับ ใช้เวอร์ชันเดิมไปก่อน รอให้แบตเตอรี่ทำได้ดีกว่านี้ ค่อยอัปเดตจะดีที่สุดครับ ตอนนี้ก็ได้แต่ลุ้นกันครับ ว่า Apple จะแก้ไขเรื่องนี้ได้เมื่อไหร่ครับ